ยิ้มหน่อยครับลูก
สวัสดีครับผมชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อน้องอะไรลูก
ไททันครับ
น้องไททันเหรอ น้องไททันอายุเท่าไหร่คะ
7 ขวบครับ
กี่ขวบนะลูก
7 ขวบ
7 ขวบโอ้เก่งจังเลยวันนี้เป็นไงมั่งครับคุณหมอใจดีไหม เหรอคุณหมอให้รางวัลอะไรมั่งคะ
เก้
คุณหมอให้รางวัลอะไรมั่งคะ
เก้
สติ๊กเกอร์เหรอโอเค เก่งมากเลย
เก่งมากเลยยิ้มหวานได้ด้วยวันนี้มาทำอะไรครับ
ยิ้มหวานด้วยน่ะ
ทำอะไรลูกคุณหมอทำอะไรให้วันนี้น้องมาทำอะไรครับ
เอาฟันออก
เอาฟันออกเพราะ
เอาฟันออกไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ว่าฟันเป็นแมงใช่ไหมเพราะว่าน้องกินลูกอมหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
กินแต่ขนม
กินแต่ขนมจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอให้แปรงฟันนะคะรักษาสุขภาพฟันนะลูกนะ
ครับ
นะคะเป็นเด็กดีนะไททันนะ
ครับผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไว้มาหาคุณหมอใหม่เนาะ
สวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ